เคยไหมคะ นั่งเล่นมือถืออยู่เฉยๆ ก็รู้สึกใจเต้นเร็ว หรือบางทีก็ปวดหัวแบบไม่มีสาเหตุ นี่อาจไม่ใช่เพราะร่างกายอ่อนแอ แต่เป็นเพราะเราเครียดโดยไม่รู้ตัว ความเครียดเกิดขึ้นได้ทุกวัน ทั้งจากเรียน งาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การเลื่อนดูข่าวในโซเชียล วันนี้จะมาบอกสามวิธีง่ายๆ รับมือกับความเครียดที่ทำได้ทันที และช่วยให้หัวใจเราสบายขึ้น อันดับแรกเลย หายใจลึกๆ เหมือนให้ร่างกายได้พัก เวลาที่เราเครียด ร่างกายจะหายใจเร็ว หัวใจเต้นแรง ลองหยุดทุกอย่างไว้ วางมือบนท้อง สูดหายใจเข้าลึกๆ นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ผ่อนออกช้าๆ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม แค่หนึ่งนาที สมองเราก็จะส่งสัญญาณว่าปลอดภัยแล้ว เราเองก็เคยใช้ตอนกำลังจะพรีเซนต์งานหน้าห้อง มือสั่นมาก แต่พอหายใจลึกๆ ใจก็นิ่งขึ้นมาทันที ต่อมา ขยับร่างกาย แม้แค่เดินรอบห้อง ไม่จำเป็นต้องไปวิ่ง ห้า กิโล หรือเข้าฟิตเนส การขยับร่างกายแค่ ห้าถึงสิบ นาที เช่น เดินรอบบ้าน เปิดเพลงแล้วขยับตาม หรือยืดกล้ามเนื้อ ก็ช่วยให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข และข้อสุดท้าย คุยกับคนที่เราไว้ใจ บางทีความเครียดไม่ต้องการคำตอบ แค่ต้องการคนฟัง การเล่าให้เพื่อน ครอบครัว หรือคนรักฟัง ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้เจอเรื่องนี้อยู่คนเดียว เรามีเพื่อนที่เวลาเครียดจากงาน เขาจะโทรมาเล่าให้ฟัง สิบ นาที แล้วก็ปิดท้ายด้วยมุกตลก สุดท้ายแล้วก็หัวเราะกันจนลืมความเครียดไปชั่วคราว จำง่ายๆ เวลาคุณเครียด ลองสามวิธีนี้ หายใจลึกๆ ขยับร่างกาย และคุยกับคนที่ไว้ใจ ความเครียดเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่เราเลือกได้ว่าจะปล่อยให้มันอยู่กับเรานานแค่ไหน ถ้าตอนนี้คุณกำลังเครียด อยากให้รู้ว่าคุณเก่งมาก ที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ ความเครียดไม่ผิดที่เข้ามา แต่เราเลือกได้ว่าจะอยู่กับมันยังไง หายใจลึกๆ ขยับร่างกาย หาคนฟังคุณ เพราะคุณคู่ควรกับหัวใจที่เบาสบาย